ศีลข้อที่ 4 ก็คือในเรื่องของการพูดเท็จหรือการพูดโกหก หลายๆท่านเองในชีวิตนี้มันจะต้องมีบ้างในเรื่องของการพูดเท็จ เพราะว่าเราเองบางทีมีลูกหรือเราอยู่กับครอบครัว ก็อาจจะมีการพูดเล่นพูดสนุกสนาน แน่นอนว่ามันจะมีคำโกหก หรือบางทีเราเองอาจจะชอบนินทาคนอื่น ก็อาจจะมีคำโกหก เป็นคำแต่งเติมขึ้นมาให้ได้อรรถรสในการนินทา หรือบางท่านเองนะครับ ก็อาจจะไปพูดคำหยาบ คือคำแสบๆเผ็ดๆก็อาจจะมีคำโกหก หรือบางทีเราเองก็อาจจะพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ คือพูดเล่นต่างๆนานา บางทีก็อาจจะปั้นคำก็อาจจะมีคำโกหกบ้าง ฉะนั้นในเรื่องของการพูดเท็จหรือคำโกหกนี้ แน่นอนว่าอาจจะมีเกือบทุกคน นอกเสียว่าบางท่านเองอาจจะเคร่งจริงๆ ในเรื่องของการพูด เวลาพูดก็พูดแต่คำจริง เป็นคนไม่พูดเล่น ซึ่งในโลกนี้ก็มี แต่พวกเราเองยังทำมาหากินอยู่ ในเรื่องของข้อนี้นะครับศีลข้อที่ 4 เป็นเรื่องที่รักษาได้ยากมาก ลองมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่าบางท่านเองอาจจะไปเคยพูดโกหกกับใครมาบ้าง หรือบางท่านเองก็พยายามที่จะสำรวม แล้วการสำรวมในคำพูดเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน เพราะว่าถ้าเราเองรักษาไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าวิบากกรรมอย่างเบาจากการพูดโกหกเนี่ยนะครับ ก็จะมีโทษ คือวิบากกรรมอย่างเบาจะทำให้เราเนี่ยถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง คือจะทำให้เราเนี่ยถูกใส่ร้ายถูกใส่ความ ส่วนวิบากกรรมอย่างหนัก พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ก็มีโทษหนักมากนะครับ จากการแค่เราเองพูดโกหก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ก็ลองมาพูดคุยกันว่ารักษาได้มากน้อยแค่ไหน เราเคยไปโกหกใคร หรือบางท่านเองก็อาจจะละเลิกในการพูดโกหกไปแล้ว อาจจะมั่นคงในคำพูด พูดแต่คำจริง การพูดคำจริง การพูดคำที่มีประโยชน์มันลำบากมากขนาดไหน ก็มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ครับ